หากอุ๊งอิ๊งต้องการเล่นการเมืองควรรออีก 5 ปีข้างหน้า ช่วงนี้จังหวะดวงไม่อำนวย หากเข้ามาแล้วจะกังวลปนเศร้า จะเป็นเลขลางร้ายกดดัน อาจารย์วิสาระประนมกรได้ดูดวงของอุ๊งอิ๊งไว้ตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 โดยใช้ตัวเลขวันเดือนปีเกิดมาทำนาย อาจารย์กล่าวว่า อดีตไทยเคยมีนายกหญิงชื่อยิ่งลักษณ์ทำให้ประเทศเสียหาย ชาวนาขายข้าวแล้วไม่ได้เงิน ฆ่าตัวตายกันจำนวนมาก จนนายกยิ่งลักษณ์หนีออกนอกประเทศ ถ้ามีนายกหญิงคนที่สองและมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีก เหตุการณ์จะยิ่งรุนแรง ยุคยิ่งลักษณ์มีคนออกมาขับไล่เป็น10 ล้าน ยุคอุ๊งอิ๊งจะมากกว่าหลายล้าน จะต้องหนี ผู้บงการตอนนี้อายุ 73 ปีแล้ว เมื่ออายุ 77 ปีจะเครียดมาก เส้นเลือดฝอยในสมองจะแตก จะกลายเป็นเจ้าชายนิทรานอนติดเตียง ความโลภถ้าเราไม่หยุดมันก็จะพากันลงเหว เราต้องติดตามดูกันต่อไป อะไรที่ไม่น่าเชื่อ ก็สามารถเกิดขึ้นได้ และตอนนี้เอาลูกลงมา ใจร้ายมาก เท่ากับต้อนลูกเข้าปากเสือ อย่าลืมนะ ถ้ายุคอุ๊งอิ๊งนี่จะหนักกว่ายุคยิ่งลักษณ์อีกนะ สำหรับคำถามว่า ดวงอุ๊งอิ๊งเหมาะกับการเมือง หรือไม่ อาจารย์วิสาระกล่าวว่า ตามพื้นดวงอุ๊งอิ๊งเป็นคนเด็ดขาด แต่เด็ดขาดแบบไม่มีเหตุผล ดีก็ดีเร็ว ร้ายก็ร้ายเร็ว แตกหักง่ายไม่มีน้ำอดน้ำทน ไม่เข้าใจการเมือง เข้ามาเพื่อพาพ่อกลับบ้าน แล้วเขาจะทำสำเร็จไหม ถ้าอุ๊งอิ๊งเข้ามานะ เงินที่หามาได้แบบง่ายๆก็จะเสียไปแบบง่ายๆเหมือนกัน ถ้าอุ๊งอิ๊งเข้ามาเลือกตั้งคราวนี้จะต้องหว่านเงินออกไปแบบมหาศาล แต่จะไม่ได้คืนสักบาท แล้วดวงอุ๊งอิ๊งกับดวงพรรคเพื่อไทยถูกกันไหม อาจารย์วิสาระกล่าวว่า เขาเข้ามาได้ แต่เข้ามาแล้วจะกังวลปนเศร้า จะเป็นเลขกลางไร้กดดัน เข้ามาก็อยู่ไม่ได้ แต่ทีนี้มันเป็นกรรม เงินที่หามาง่ายๆจะถูกเขาเอาไปแบบง่ายๆเช่นเดียวกัน การเลือกตั้งก็ต้องหว่านเงินออกไปเยอะ ครั้งนี้เป็นลูกสาวก็ต้องหว่านเงินเยอะ และไม่ได้คืน ไม่เหมือนครั้งยิ่งลักษณ์ ครั้งนั้นได้คืนมาเยอะ คุ้ม หลังจากที่อาจารย์ถอดตัวเลขออกมาแล้ว ปี 2565 นี้เหี้ยมโหดมากเลย การเมืองรุนแรง เอาไม่อยู่ แย่งอำนาจกัน ซินแสเข่งให้สัมภาษณ์ในรายการท็อปนิวทอล์กวันที่ 7 มกราคม 2565 ว่า พื้นดวงของอุ๊งอิ๊ง ข้อแรกดวงอุ๊งอิ๊งมีความเป็นผู้นำ ข้อ 2 ดวงมีงานราชการเข้ามาเกี่ยวข้อง ถือว่าพื้นฐานดวงดี แต่ข้อ 3 มีปัญหาในเรื่องการแตกแยก พลัดพราก สับสน สร้างความไม่ปรองดองเกิดขึ้น ดังนั้น ถ้าหากอุ๊งอิ๊งต้องการเล่นการเมืองควรรออีก 5 ปีข้างหน้า เพราะช่วงนี้จังหวะดวงไม่อำนวย ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้น อาจจะต้องหนีออกจากประเทศไทย